สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 85 กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะยังไงฝากพี่ๆ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้พี่ๆที่สนใจนะคะพี่ขอเน้นย้ำว่าพี่ๆที่สนใจนะคะ สามารถโทรหรือทักไลน์มานะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-915-8065 นะคะพี่ๆท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรกันเข้ามานะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะวันนี้แม่บ้านนะคะพี่เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะ 084-915-8065 ค่ะพี่ค่ะวันนี้เรามาชมรายการแรกกันนะพี่รายการนี้เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะพี่ขาเป็นเหรียญสภาพใช้นะพี่ เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักเหรียญรุ่นแรกนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกสภาพใช้ค่ะ นี่นะคะพี่พระยาพิชัยดาบหักนี่ค่ะ ลักษณะเหรียญประมาณนี้นะพี่นะนี่นะคะ สีสันนี่เหมือนแม่บ้านส่องเลยนะพี่นี่เป็นด้านหลังค่ะพี่เป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักรุ่นแรกนะคะ นี่ค่ะเป็นเหรียญสภาพใช้งานนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นประมาณนี้นี่เป็นขอบเหรียญนะพี่นะด้านขอบเหรียญเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะพี่นะสีสันนี่แบบนี้เลยนะพี่นะเหมือนที่ส่งเลยค่ะพี่ รายการถัดมานะพี่นะอันนี้เป็นแหนบหลวงพ่อทบนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นแหนบหลวงพ่อทบนะพี่มีชื่อหลวงพ่อทบติดแบบนี้นะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่อันนี้เป็นแหนบหลวงพ่อทบนะคะ นี่ค่ะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ขาสามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่โทรมาที่เบอร์ 084-915-8065 นะคะพี่ แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะอันนี้คือแหนบหลวงพ่อทบนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจนะคะพี่ติดต่อกันเข้ามานะพี่รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รบกวนพี่ๆโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์ห่วงเชื่อมนะคะพี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์ห่วงเชื่อมนะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะ เป็นหลวงพ่อพริ้งห่วงเชื่อมนะคะพี่พ.ศ. 2483นะคะเหรียญนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะพี่ห่วงเชื่อมนะคะพี่2483ค่ะ สีสันนี่เหมือนส่องเลยนะพี่นะนี่นะคะ พี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะคะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะพี่ นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ นี่เป็นขอบเหรียญนะพี่นะ นี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อพิงค์นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์ห่วงเชื่อมนะคะ พี่พ.ศ. 2483นะคะพี่ค่ะ นี่นะคะ สีสันนี่ เดี๋ยวพี่ออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะพี่นะ ไม่ดำๆเลยนะพี่ออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อแช่มนะคะพี่เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมหลวงพ่อแช่มนะคะ พี่เหรียญนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ อันนี้เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมหลวงพ่อแช่มนะคะพี่ค่ะ นี่นะคะ พี่เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมหลวงพ่อแช่มเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังของเหรียญเป็นลักษณะเหมือนเป็นยันแบบนี้นะพี่ สีสันนี่ออกสีน้ำตาลนะคะพี่ขา นี่ค่ะ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ ขอบเหรียญเป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะ นี่เป็นเหรียญเก่านะคะ พี่เหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะคะ พี่หลวงพ่อแช่มนะคะ มีชื่อหลวงพ่อแช่มติดตรงนี้นะพี่นะนี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลประมาณนี้นะพี่นะสีสันประมาณนี้ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะคะ พี่ขา นี่นะคะ พี่เก่าๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อโตวัดบางพลีวัดบางพลีนะพี่นะ นี่นะคะ เก่าๆกันเลยค่ะพี่เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะ ด้านหลังเป็นลักษณะยันแบบนี้นะคะพี่ๆนี่ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะยันแบบนี้นะคะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะคะพี่หลังยันนะคะพี่องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ขานี่ค่ะ เก่าๆกันเลยค่ะพี่ชมกันนะคะดูให้ใช่ดูให้ชอบนะพี่นะใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์มาหาแม่บ้านได้เลยค่ะพี่ 084-9158065 นะคะพี่ แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมค่ะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะหลวงพ่อโตนะคะพี่วัดบางพลีหลังยันนะคะพี่องค์นี้เป็นเนื้อทองผสมนะคะเก่าๆกันเลยค่ะพี่ขานี่นะคะ สีสันนี่ตามส่องเลยนะพี่นะ อ้าวอันนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นเม็ดยาหลวงพ่อเงินนะคะพี่ หลวงปู่หมุนปลุกเสกปี43นะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะเล็กๆมี2เหรียญนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะพี่นะ นี่ค่ะ แม่บ้านให้ดูอันแรกก่อนดีกว่าเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ ดูทีละอันดีกว่า <laughs> แม่บ้านกลัวหล่นค่ะพี่เป็นสีทองทองนะคะพี่เป็นเม็ดยาหลวงพ่อเงินนะคะพี่หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะคะองค์นี้ค่ะเป็นอยู่ที่เป็นปี43นะคะพี่รุ่นพระพิจิตรนะคะองค์นี้ค่ะ ด้านหลังเป็นลักษณะนี้นะคะพี่นี่ค่ะเล็กๆนะพี่นะไม่ใหญ่นะคะองค์นี้ค่ะ อันนี้เป็นเม็ดยาหลวงพ่อเงินนะคะพี่ปี43นะคะ รุ่นพระพิจิตรนะคะพี่หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะคะองค์นี้ค่ะนี่นะคะ นี่เป็นองค์แรกนะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้านให้ชมอีกองค์ที่สองนะคะ นี่ค่ะเล็กๆแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นเม็ดยาหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่เป็นสีทองทองนะคะเม็ดยาหลวงพ่อเงินนะคะพี่ปี43รุ่นพระพิจิตรนะคะ แล้วก็หลวงปู่หมุนปลุกเสกนะคะรุ่นนี้ค่ะ นี่นะคะพี่ภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะอ้าวรายการถัดมานะคะพี่อันนี้เป็นพระพุทธวิโมกข์นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ เป็นพระพุทธวิโมกข์นะคะพี่ หลวงปู่โง่นนะคะองค์นี้หลวงปู่โง่นนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่พระพุทธวิโมกข์นะคะพี่ เขียนไว้ตรงนี้แบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่เป็นหลวงปู่โง่นนะคะพี่พระพุทธวิโมกข์หลวงปู่โง่นนะคะ องค์นี้ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะมีชื่อหลวงปู่โง่นติดตรงนี้นะพี่ เป็นลักษณะนี้นะคะพี่ขาเป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่นะคะพศ2528นะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะใต้ฐานนะพี่นะอันนี้เป็น พระพุทธวิโมกข์นะคะพี่ขา หลวงปู่โง่นนะคะพี่พระพุทธวิโมกข์หลวงปู่โง่นนะคะองค์นี้ค่ะ นี่นะคะสีสันนี่ออกน้ำตาลหน่อยๆนะพี่นะ เดี๋ยวยังไงภาพไม่ชัดเจนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะขอรูปเพิ่มได้ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงลงรักนะคะพี่รักล่อนออกแล้วนะคะเก่าๆกันเลยค่ะพี่ นี่นะคะอันนี้เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ นี่ค่ะเก่าๆกันเลยค่ะพี่ นี่นะคะพี่เป็นลักล่อนออกแล้วนะคะมีปิดทองเริ่มล่อนอันออกทั้งลักทั้งปิดทองแล้วค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะ ลักล่อนออก เก่าๆกันเลยค่ะพี่ขานี่นะคะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่ค่ะ ภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ขอรูปเพิ่มได้ค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะพี่ขา นี่นะคะอันนี้เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ค่ะมีลงรักนะคะพี่รักล่อนออกค่ะ รายการถัดมาอันนี้เป็นเต่านะคะพี่ขาเต่าหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะเต่านะคะพี่ เป็นเต่าหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะพี่นะ มีอักขระบนหลังเต่านะคะพี่ขา นี่เป็นใต้ฐานนะพี่ นี่เป็นเต่าหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่ ค่ะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบสนใจแล้วก็โทรหรือทักไลน์หาแม่บ้านได้นะคะพี่ 084-9158065 นะคะพี่ขาเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้เป็นเต่าหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะ รายการถัดมาเป็นพระพรหมมีจานหน้าหลังนะพี่นะ นี่เป็นพระพรหมนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะพระพรหมแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะแม่บ้านให้ดูจานนะพี่นะจานนี่ค่ะพี่ มีจานเลยค่ะพี่หน้าหลังค่ะ นี่นะคะพี่ด้านจานนะพี่นะ นี่เป็นพระพรหมนะคะพี่ขาพระพรหมมีจานหน้าหลังนะคะพี่แม่บ้านให้ดูจานด้านหลังนี่ค่ะ จานเต็มแผ่นเลยนะคะพี่ด้านหลังจานเต็มแผ่นเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะองค์นี้คือพระพรหมนะคะพี่พระพรหมมีจานหน้าหลังนะคะ นี่ค่ะสนใจนะพี่ๆโทรหรือทักไลน์มาที่เบอร์โทร 084-9158065 นะคะพี่ขาสามารถขอรูปเพิ่มได้นะคะพี่อ้าวองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเหลือนะคะพี่วัดหงส์นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะพี่ขาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะนี่ค่ะเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อเหลือวัดหงส์นะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นองค์ออกสีน้ำตาลนะพี่นะ สีสันก็ประมาณนี้นะคะพี่ นี่เป็นหลวงพ่อเหลือวัดหงส์นะคะพี่รุ่นแรกค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะพี่นะ ด้านหลังเหรียญเป็นวัดเป็นเขียนว่าหลวงพ่อเหลือวัดหงส์แบบนี้นะพี่ นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่ขานี่นะคะ เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะพี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่นะภาพไม่ชัดเจนยังไงแม่บ้านต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ นี่คือเหรียญหลวงพ่อเหลือนะคะ พี่หลวงพ่อเหลือห่วงเชื่อมนะคะพี่ นี่นะคะอ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นพระปิดตานะคะ พี่หลังแบบนะคะ มีลงรักเก่าๆกันเลยค่ะ พี่นี่ค่ะ นี่นะคะ พี่ขาองค์นี้เป็นพระปิดตาลงรักนะคะ พี่เป็นหลังแบบนะพี่นะนี่ค่ะ เป็นพระปิดตาหลังแบบลงรักนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นลักเก่าๆล่อนออกแบบนี้เลยค่ะพี่ วันนี้แม่บ้านมีของดีของเก่ามาฝากพี่ๆกันหลากหลายองค์นะคะพี่ค่ะ ลองชมดูนะคะพี่โดนใจพี่ๆคนไหนแล้วติดต่อโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ขา เป็นพระปิดตาหลังแบบลงรักนะคะพี่รักล่อนๆเก่าๆออกกันเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ ล่อนออกกันแล้วค่ะพี่นี่ค่ะเป็นเก่าๆกันเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ นี่เป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นตะกรุดสามกษัตริย์ถักเชือกนะคะพี่ขานี่นะคะ นี่ค่ะพี่เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะพี่นะนี่ค่ะเป็นถักเชือกรอบๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะตะกรุดสามกษัตริย์นี่นะคะพี่ เป็น นี่เป็นด้านเขาเรียกด้านในด้านบนด้านบนด้านล่างเนาะพี่เนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะพี่นะ พี่ๆที่สนใจสามารถโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามานะพี่นะ084-9158065นะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านใส่แอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะพี่ขานี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะคะ อ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่นี่นะคะ สมเด็จเก่านะคะพี่นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะอันนี้เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะ นี่ค่ะพี่เก่าๆแห้งๆกันนะคะพี่ขา นี่นะคะอันนี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขา นี่ค่ะชัดเจนเนาะพี่เนาะสีสันก็ประมาณนี้นะคะพี่เป็นนวลๆนะพี่นะ ไม่ขาวโบ๊ะเป็นออกนวลๆนะพี่ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่เป็นเนื้อแห้งๆสวยๆกันเลยค่ะพี่ นี่ค่ะอันนี้เป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ นี่นะคะพี่เนื้อด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะอันนี้เป็นสมเด็จเก่าอะเนาะพี่เนาะนี่นะคะเป็นเนื้อด้านหลังนะพี่นะ เก่าไม่เก่าพี่ดูด้านข้างนะคะพี่ขานี่ค่ะด้านข้างเริ่ม อันนี้แล้วค่ะพี่นี่นะคะอันนี้เป็นด้านล่าง นี่นะคะพี่ภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ สามารถขอรูปเพิ่มได้ค่ะพี่องค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่เก่าๆกันไปเลยค่ะนี่นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จนะคะพี่สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะพี่นะ นี่นะคะ ชัดเจนนะพี่นะเป็นประมาณนี้นะคะพี่เป็นองค์ออกสีน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ นี่เป็นขอบด้านข้างค่ะพี่ขอบด้านข้างเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะพี่ภาพไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นสมเด็จปกโพนะพี่นะหลวงพ่อกวยนะคะพี่ มาดูรายการนี้นะคะพี่รายการนี้เป็นตะกรุดนะคะ อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะพี่นะ เดี๋ยวแม่บ้านอันนี้ให้ดูค่ะ นี่นะคะพี่ องค์นี้อันรายการนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะพี่นะเป็นลักษณะยาวแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะยาวๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่ค่ะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะให้ดูนะคะพี่มีตอกชื่อหลวงพ่อนะคะพี่ นี่นะคะพี่ขาอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะพี่นะ นี่นะพี่ชัดเจนชัดไหมคะพี่อันนี้หลวงพ่อจงนะพี่นะนี่นะคะมีตอกชื่อหลวงพ่อจงแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่ แม่บ้านไม่แน่ใจว่ามีทุกองค์หรือมีทุกอันนี้หรือเปล่านะคะพี่น่าจะมีทุกอันนะคะพี่ เดี๋ยวนะคะแม่บ้านให้ดูก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะพี่หลวงพ่อจงค่ะ นี่นะคะ มีตอกชื่อหลวงพ่อนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะพี่นะ มีตอกชื่อหลวงพ่อนะคะพี่มี1 2 3 4 5นะคะพี่นี่มี1 1 2 3 4 5แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ขา สองฝั่งนะพี่นะ4อัน4ชิ้นนะคะพี่นี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะพี่ นี่นะคะ แม่บ้านให้ดูอีกทีนะพี่นะภาพไม่ชัดเจนยังไง รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะสามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่อ่ะองค์นี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะคะพี่ รายการถัดมานะพี่นะรายการนี้เป็นปลัดขิกนะคะพี่ขาปลัดขิกหลวงพ่อกวยนะพี่นะอันนี้มาพร้อมถุงเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ เป็นถุงมาแบบนี้นะคะพี่ อันนี้เป็นถุงนะพี่นะ นี่นะคะพี่ วัดโคสิตารามนะคะพี่ขานี่นะคะเป็นถุงเก่าๆนะพี่นะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอีกฝั่งของถุงนะคะพี่อันนี้เป็นด้านหน้าของถุงเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นประหลัดขิกนะคะพี่ขา ประหลัดขิกหลวงพ่อกวยนะพี่นะมาพร้อมถุงแบบ อันนี้เลยค่ะพี่นี่ มีลักษณะเหมือนตอกโค้ดหรือเปล่าพี่แบบเนี้ยนี่นะคะ นี่เป็นประหลัดขิกหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา มาพร้อมถุงเดิมๆเลยค่ะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นประหลัดขิกหลวงพ่อกวยนะคะมีเป็นตุ้มๆห้อยๆอย่างนี้นะคะพี่ เป็นประมาณนี้เนาะพี่เนาะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์มาหาแม่บ้านได้นะคะพี่นี่นะคะเป็นประหลัดขิกหลวงพ่อกวยมาพร้อมซองเดิมถุงเดิมแบบนี้นะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาวัดพระขาวพร้อมรูปถ่ายนะพี่นะนี่นะคะมาเป็นซองแบบนี้นะพี่ นี่ค่ะเป็นเหรียญสีเงินนะคะพี่ขา เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะคะพี่ขา นี่ค่ะ แม่บ้านให้ดูด้านหลังเนาะพี่เนาะไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่เป็นรูปถ่ายนะพี่นะ นี่รูปถ่ายเป็นประมาณนี้นะคะพี่ ด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรยันเหรอพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้นะพี่นะไม่ชัดเจนยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ขอรูปเพิ่มได้นะพี่นะยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะอยู่ในซองในห่อไม่ค่อยชัดค่ะพี่ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่อันนี้เป็นพระวิษณุกรรมอุเทนนะพี่นะ นี่นะคะเป็นพระวิษณุกรรมอุเทนนะคะพี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะองค์นี้หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ชัดเจนนะพี่นะ นี่นะคะพิมพ์ว่าอุเทนตรงนี้นะคะพี่ตอกว่าอุเทนตรงนี้นะคะ นี่เป็นพระวิษณุกรรมอุเทนนะพี่นะ หลวงปู่ทิมปลุกเสกค่ะองค์นี้นะคะพี่ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขาประมาณนี้เนาะพี่เนาะนี่ค่ะ อันนี้เป็นพระวิษณุกรรมอุเทนนะพี่นะ นี่เป็นขอบนะพี่นะ ด้านขอบนะคะ พี่ๆที่สนใจนะสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะคะ รายการนี้เป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนะคะ พี่มาในเลี่ยมเก่าๆกันเลยค่ะพี่ขา นี่นะคะพี่ นี่เป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนะพี่นะ นี่นะคะ พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะ พี่ขาใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะพี่นะ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ โทรมาได้ที่เบอร์โทร 0849158065 นะคะพี่ขา แม่บ้านเบอร์เดียวเบอร์เดิมนะพี่นะยังไงฝากพี่ FC ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ก็วันนี้ถ้าแม่บ้านทำอะไรไม่ถูก หรือว่าทำผิดรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ด้วยนะคะพี่ขาติดต่อกันเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่นะ อ้าววันนี้แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่ 85 เพียงเท่านี้นะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ